การอุ้มลูกบ่อยจะทำให้ลูกติดมือจริงไหม และการอุ้มลูกเราจะต้องอุ้มตอนไหนบ้าง และมีความสำคัญอย่างไร สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านนะคะ ก็กังวลใจกับการอุ้มลูกค่ะ ว่ากลัวว่าอุ้มแล้วนะคะ ลูกจะติดมือค่ะทำให้วางไม่ได้ค่ะ บางครั้งนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้กังวลค่ะ แต่คนรอบตัวค่ะ ก็กังวลไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่อุ้มลูกค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ พี่กัลจะบอกว่าการอุ้มลูกบ่อยๆนะคะ ไม่ได้ทำให้ลูกติดมือค่ะ แต่จะทำให้ลูกของเรานะคะ มีพัฒนาการที่ดีค่ะ มั่นคงทางด้านจิตใจ รู้สึกว่าปลอดภัยค่ะ มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วย ไม่ทำให้ลูกเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ ที่เรียกร้องความสนใจหรือขาดความไว้วางใจในผู้อื่นค่ะ ดังนั้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ควรจะอุ้มลูกไปนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ เมื่อลูกน้อยนะคะ โตขึ้นนะคะ อายุประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะคะ ถ้าเริ่มนั่งได้ คลานได้ หรือว่าวัยที่เริ่มเดินได้นะคะ ลูกก็ต้องการให้เราอุ้มน้อยลงค่ะ ในคลิปนี้นะคะ พี่กัลจะมาบอกถึง แปด การอุ้มค่ะ ที่สำคัญมากค่ะ ที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรละเลยนะคะ ก่อนรับฟังค่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัล และกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะ สำหรับการอุ้มนะคะ มีความสำคัญ คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรละเลย มีการอุ้มอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ การอุ้มแรกค่ะ การอุ้มลูกดูดนมค่ะ การอุ้มลูกดูดนมนะคะ ไม่ใช่เฉพาะการอุ้มลูกดูดนมจากเต้าเท่านั้นนะคะ แต่การดูดนมจากขวดก็จำเป็นมากค่ะ ที่อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่อุ้มลูกค่ะ เพราะว่าจะเป็นการส่งเสริมสายสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคุณพ่อคุณแม่กับลูกน้อย หรือว่าผู้เลี้ยงดูกับลูกน้อยค่ะ ซึ่งการอุ้มลูกในท่าที่ถูกต้องนะคะ ก็จะทำให้ลูกนะคะ สามารถกลืนนมได้สะดวกค่ะ ไม่เกิดการสำลักนมเวลาที่ดูดนม นอกจากนี้การอุ้มลูกดูดนมที่ถูกวิธีนะคะ ยังป้องกันปัญหาการเกิดหูชั้นกลางอักเสบได้ค่ะ ซึ่งถ้าใครสงสัยนะคะว่าการอุ้มลูกดูดนมนะคะ ที่ถูกวิธีมีแบบไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปพี่กัลได้ค่ะ เดี๋ยวพี่กัลจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ การอุ้มที่สองค่ะ การอุ้มเรอค่ะ การอุ้มเรอนะคะสำคัญมากเลยค่ะ หลังจากที่ลูกกินนมแล้วนะคะ เราจะต้องอุ้มเรอนานประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาลูกแหวะนม ปัญหากรดไหลย้อนค่ะ หากไม่อุ้มลูกเรอนะคะ ก็จะทำให้ลูกนะคะ แหวะนมบ่อยน้ำหนักไม่ขึ้น และไม่สบายตัวร้องไห้โยเยค่ะ ซึ่งวิธีการอุ้มเรอที่ถูกต้องนะคะ พี่กัลก็มีคลิปไว้แล้วอีกเช่นกันค่ะ เดี๋ยวจะแปะคลิปไว้ให้ด้านล่างนะคะ การอุ้มที่สามค่ะ การอุ้มกล่อมค่ะ การกล่อมลูกน้อยที่ดีที่สุดค่ะ คือการอุ้มนั่นเองนะคะ ซึ่งการอุ้มนะคะ ก็จะทำให้ลูกน้อยรู้สึกเหมือนว่ายังอยู่ในครรภ์มารดาค่ะ ก็จะทำให้ลูกน้อยสงบและก็หลับได้ค่ะ ในลูกที่กินนมอิ่มแล้วนะคะ แล้วไม่หลับนะคะ แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่อุ้มกล่อมค่ะ ซึ่งนะคะ การที่ลูกน้อยของเราง่วงนอนไม่หลับนะคะ นานๆนะคะ ก็จะส่งผลให้เกิดภาวะ overtime baby ค่ะ จะทำให้ลูกน้อยนอนหลับยากขึ้นค่ะ ดังนั้นค่ะ หากเห็นว่าลูกกินนมอิ่มแล้วนะคะ เริ่มง่วงนอนนะคะ จับอุ้มกล่อมไปเลยค่ะ การอุ้มที่สี่ค่ะ การอุ้มหลับค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลายท่านอาจเคยประสบปัญหานะคะ ว่าลูกน้อยของเรานะคะ อุ้มหลับแล้วนะคะ พอไปวางค่ะ ก็ตื่นขึ้นมาค่ะ พอลูกน้อยนะคะ อยากอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แล้วก็ชอบการที่จะให้อุ้มหลับค่ะ พี่กัลจะบอกให้นะคะ การนอนหลับที่ดีนะคะ จะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของทารก และก็พัฒนาการอารมณ์ของทารกค่ะ หากลูกจำเป็นต้องอุ้มหลับค่ะ ก็แนะนำให้อุ้มหลับค่ะ โดยค่ะ พอน้องหลับแล้วนะคะ เราอาจจะอุ้มแล้วก็นั่งพิงที่โซฟาค่ะ เพื่อเอนหลังบ้างนะคะ ก็จะได้ไม่เมื่อยค่ะ ลูกพี่กัลเองนะคะ ก็เป็นเด็กชอบอุ้มหลับค่ะ พอวางก็ตื่นเหมือนกันค่ะ พี่กัลก็ต้องอุ้มหลับนานๆเป็นชั่วโมงเหมือนกันค่ะ เพื่อให้ลูกน้อยนะคะ ก็จะได้เติบโตแข็งแรง แล้วก็มีพัฒนาการ และก็อารมณ์ดีค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ การอุ้มปลอบโยนค่ะ หากลูกน้อยของเราเจ็บป่วย ไม่สบายตัว ร้องไห้โยเยนะคะ การอุ้มจะทำให้ลูกน้อยรู้สึกสบายขึ้นนะคะ แล้วก็สงบลงค่ะ การปล่อยปละละเลยนะคะ ไม่อุ้มลูกหรือว่าไม่ตอบสนองลูกในการอุ้มนั้นทำให้ลูกนะคะ รู้สึกไม่ปลอดภัย แล้วก็เคว้งคว้างส่งผลให้ลูกเติบโตมานะคะ เป็นคนที่ขี้วิตกกังวล ขาดความรัก แล้วก็เรียกร้องความสนใจมากเกินไปค่ะ การอุ้มที่หกค่ะ อุ้มเมื่อลูกอ้อนนะคะ บางครั้งนะคะ ลูกไม่ได้เจ็บป่วยหรือว่าไม่สบายอะไรนะคะ แต่อ้อนอยากให้อุ้มค่ะ บางครั้งนอนเล่นกันอยู่ดีๆนะคะ พูดคุยอยู่ดีเขาก็ทำท่าอืออืออือแบบอยากให้อุ้มค่ะ คุณพ่อคุณแม่เคยสังเกตไหมคะ อันนี้ค่ะ เขาอ้อนเราอยากให้อุ้มนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็อุ้มขึ้นมาค่ะ การที่เราเรียนรู้ภาษากายของเขาแล้วก็ตอบสนองเขานะคะ ก็จะทำให้ลูกน้อยรู้สึกดีค่ะ และยังเป็นการส่งเสริมพัฒนาการด้านการสื่อสารของลูกน้อยค่ะ การอุ้มที่เจ็ดค่ะ การอุ้มเดินเล่นค่ะ การอุ้มลูกน้อยเดินสำรวจสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ การชวนพูดคุยระหว่างเดินเล่นนะคะ ก็จะทำให้ลูกน้อยนะคะ เห็นโลกในมุมมองที่เปลี่ยนไปจากท่านอนนะคะ การส่งเสริมพัฒนาการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายค่ะ คอของลูกนะคะ ก็จะชันแข็งได้เร็วค่ะ พัฒนาการด้านการภาษา พัฒนาการด้านการมองเห็นค่ะ และการอุ้มที่แปดค่ะ การอุ้มเชื่อมความสัมพันธ์ค่ะ การอุ้มลูกน้อยพูดคุยประสานสายตานะคะ เป็นการอุ้มที่จะทำให้เกิดการเชื่อมสัมพันธ์นะคะ ระหว่างผู้อุ้มและลูกน้อยค่ะ ซึ่งนะคะหากคุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกคุ้นชินนะคะ กับคุณปู่คุณย่านะคะ หรือว่าพี่เลี้ยงนะคะ ก็แนะนำให้เริ่มจากการอุ้มก่อนเลยค่ะ ค่ะ ก็จบลงแล้วค่ะสำหรับแปดการอุ้มที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ควรละเลยค่ะ การอุ้มลูกน้อยนะคะ วัยแรกเกิดถึงหกเดือนบ่อยๆนะคะ ไม่ได้ทำให้ลูกน้อยของเราติดมือนะคะ แต่จะทำให้ลูกน้อยของเรามีสุขภาพที่ดี จิตใจดี อารมณ์ดี และพัฒนาการที่ดีค่ะ ชอบคลิปนี้ของพี่กัลนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กัลด้วยค่ะ ขอบคุณผ้าคลุมให้นม และกระเป๋าเก็บความเย็นจากละมุนเบบี้ที่สนับสนุนการจัดทำในคลิปนี้ คลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ